Lego and Sun EP 13 ของเดิมพันที่อยากได้ ในตาสีอ่อนคมกริบ จดจ้องมองใบหน้าเล็กของเด็กหนุ่มไม่วางตา กับท่าทางอ้าปากค้างตกตะลึงที่ถูกเขาชวนให้ไปทานข้าวด้วยกัน ซึ่งมันก็คงไม่แปลกที่คนอ่อนวัยตรงหน้าจะตกใจขนาดนั้น เพราะแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังแปลกใจที่พูดออกไปแบบนั้น แต่กลับไม่คิดจะหาเหตุผลว่าทำไม เพราะเพียงแค่ได้สบกับในตากลมโตของเด็กหนุ่ม ที่เมื่อก่อนเขาไม่เคยสนใจและไม่รู้สึกอะไรเวลามอง แต่วันนี้มันดูแปลกไป เพราะกว่าที่จะรู้ตัวก็เผลอจ้องมอง จนไม่อาจละสายตาไปไหนซะแล้ว มือหนาแก่ง ออกแรงรั้งแขนของคนร่างเล็กให้เดินตาม เดี๋ยวก่อนสิ นายจะลากฉันไปไหน ฉันก็พูดไปแล้วนี่ ขายาวๆยังคงก้าวต่อไป มือหนาก็พังกระชับ ออกแรงรั้งแขนเล็กให้เดินตาม แต่ดูเหมือนคนที่กำลังถูกลากจะไม่อยากก้าวขาตามร่างสูงสักเท่าไหร่ ฉันไม่หิวน่ะ นายไปเถอะ ไม่ต้องมีน้ำใจกับฉันก็ได้ ไอรินคงไม่ว่าอะไรนายหรอก มาเฟียหนุ่มหยุดชะงัก หันมามองคนอ่อนวัยกว่า ที่พยายามแกะมือเขาออก แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะนอกจากจะไม่ปล่อยแล้ว อเล็กซานเดอร์ยังกระชับมือที่จับแขนเล็กให้แรงขึ้น เกี่ยวอะไรกับไอริน ก็ที่นายชวนฉันไปทานข้าวด้วย ไม่ใช่เพราะว่าไอรินขอให้ทำหรอ ฉันก็พอรู้นะ ว่าไอรินอยากให้หวัง ฉันหมายถึง อยากให้ฉันอยู่ใกล้ชิดนาย แต่ฉันบอกเธอแล้วนะ ว่าฉันไม่ได้คิดอะไรกับนายแล้ว เพราะงั้นนายไม่ต้องฝืนใจก็ได้ ร่างสูงเจ้าของในตาสีอ่อน ต้องเผลอกัดกรามแน่น เมื่อได้ฟังคำพูดของเด็กหนุ่มตรงหน้า ในหัวเด็กนี่กำลังคิดอะไร คิดว่าคนอย่างเขาจะฝืนใจตัวเอง ทำตามคำพูดหรือความต้องการของไอรินงั้นหรอ ที่ฉันให้นายไปทานข้าวด้วย มันเป็นความต้องการของฉัน ไม่เกี่ยวกับใคร งั้นฉันขอปฏิเสธ นายว่ายังไงนะ อเล็กซานเดอร์ทำท่าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก เมื่อเด็กหนุ่มพูดปฏิเสธเขา ฉันบอกว่า ฉันขอปฏิเสธที่จะไปทานข้าวกับนาย เพราะนั่นมันก็คือความต้องการของฉันเหมือนกัน อลันทำหน้าตาจริงจัง ย้ำชัดทุกคำพูด ถ้าฉันบอกว่านี่คือของเดิมพันที่ฉันอยากได้ล่ะ อะเอ๋ พูดเป็นเล่นนะ นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ที่อลันต้องอุทานออกมา ช่างเป็นเรื่องตลกร้าย ที่อลันขำไม่ออกจริงๆ มาเฟียตรงหน้าไม่ได้ล้อเขาเล่นใช่ไหม ว่าของเดิมพันที่อีกฝ่ายอยากได้จากเขา คือการให้เขาไปทานข้าวด้วยเนี่ยนะ พูดไปใครจะเชื่อ เห็นฉันเป็นคนชอบพูดเล่นหรือไง ไปกันได้แล้ว ฉันหิว มือแก่งรั้งร่างเล็กให้เดินตามออกจากสนามยิงปืนไป โดยที่อลันไม่ได้ขัดขืนอะไรอีก ในเมื่ออีกฝ่ายบอกว่านี่คือของเดิมพันที่อยากได้ เขาก็หมดสิทธิ์ที่จะหาข้ออ้างอะไรอีก ก็แค่ไปทานข้าวกับมาเฟียหน้านิ่ง ไม่เห็นจะมีอะไรต้องกังวล เพราะแค่เรื่องที่เขากำลังคิดอยู่ในหัวตอนนี้ ก็แทบจะไม่มีที่ว่างให้เอาอะไรมาใส่เพิ่มเข้าไปในหัวได้อีกแล้ว ตลอดทางจากบ้านของไอรินไปภัตตาคาร อลันเอาแต่นั่งเงียบ จมอยู่กับความคิดของตัวเอง ไม่แม้จะเงยหน้าขึ้นมองร่างสูงของมาเฟียหนุ่มที่นั่งข้างๆ และท่าทีแบบนั้นมันทำให้อเล็กซานเดอร์ต้องปลายตามองเด็กหนุ่มเป็นระยะ แปลก นั่นคือเสียงที่ดังขึ้นในหัวของมาเฟียหนุ่ม เด็กนี่ดูแปลกไปมาก ถ้าเทียบกับตอนที่เจอกันเมื่อไม่นานมานี้ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ เด็กหนุ่มคงหาเรื่องคุยหรือพูดอะไรที่ทำให้เขาหงุดหงิด แต่วันนี้กลับเอาแต่นั่งเงียบ เหมือนในหัวมีอะไรให้คิดมากมายนัก อะไรกันนะ ที่ทำให้เด็กกวนประสาทเงียบได้ขนาดนี้ อ่ะ อ้าว ถึงแล้วเหรอ อลันหลุดออกจากห้วงภวังค์เมื่อเสียงเครื่องยนต์ดับลง พร้อมด้วยประตูรถฝั่งของตัวเอง และมาเฟียหนุ่มถูกเปิดออก โดยมือของเหล่าบอดี้การ์ด อลันรีบก้าวขาลงจากรถ เดินตามร่างสูงของอเล็กซานเดอร์ ที่ไม่มีท่าทีจะรอเขาเลย จนอดพึมพำเบาๆไม่ได้ หิวอะไรขนาดนั้น อลันกวาดตามอง สารพัดอาหารอิตาเลียนที่ละลานตาอยู่บนโต๊ะ ดูจากปริมาณแล้วน่าจะเหมาะสำหรับทานด้วยกัน10 คน แต่ด้วยความเป็นจริง กลับมีแค่เขาและมาเฟียหนุ่มที่นั่งอยู่บนโต๊ะ ส่วนเหล่าบอดี้การ์ดก็แยกย้ายกระจายกันไปยืนคุ้มกันตามจุดต่างๆไม่ไกลจากพวกเขามากนัก นายเป็นคนกินจุเหรอ ทำไมถึงได้สั่งอาหารเยอะแยะขนาดนี้ อลันเงยหน้าจากจานอาหารบนโต๊ะขึ้นไปสบกับนัยน์ตาสีอ่อนคู่คม เอียงคอเล็กน้อยเหมือนรอคอยคำตอบ แต่ทว่าร่างสูงตรงหน้ากลับไม่ตอบอะไร แถมยังลงมือหยิบมีดขึ้นมาหั่นสเต็กบนจานของตัวเอง เอ้า ถามก็ไม่ตอบ กินได้แล้ว อย่ามัวแต่พร่ำ อลันอมลมจนแก้มป่องให้กับมาเฟียตรงหน้า อะไรวะ ถามก็ไม่ตอบ แถมยังพูดเหมือนดุเขาอีก ปากเล็กบ่นขมุบขมิบ ก่อนลงมือจัดการม้วนเส้นสปาเกตตี้เข้าปาก พอได้กินอาหารรสชาติคุ้นเคย อลันก็ยิ้มออกมาบางๆ ก่อนเลิกสนใจมาเฟียหน้านิ่ง แล้วมาสนใจอาหารบนโต๊ะแทน อเล็กซานเดอร์แอบปลายตามองอลันอยู่เป็นระยะทั้งแปลกใจที่เด็กหนุ่มดูท่าจะชอบอาหารอิตาเลียนมากแถมยังทานอย่างคล่องแคล่วรู้ด้วยว่าอะไรควรทานกับอะไรยังกับเป็นอาหารที่เจ้าตัวทานทุกวันซึ่งเขามั่นใจว่าไม่ใช่ เพราะเด็กหนุ่มตรงหน้าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนน่าจะถนัดทานอาหารไทยหรือไม่ก็จีนมากกว่า นายชอบสเต็กหรอ อลันเอ่ยถามมาเฟียหนุ่มขณะที่มือก็หยิบผ้าเช็ดปากขึ้นซับคราบอาหารตรงมุมปากของตัวเองส่วนตากลมก็จ้องมองร่างสูงตรงหน้าเพื่อรอคอยคำตอบแต่กลับได้เพียงความเงียบตอบกลับมา เหมือนหวงแหนคำพูดราวกับว่าคำพูดแต่ละคำนั้นเป็นเงินเป็นทองแถมยังชอบเก๊กท่าทำหน้านิ่งอีกอลันไม่รู้ว่าพวกมาเฟียเป็นเหมือนกับอเล็กซานเดอร์ทุกคนไหมเด็กหนุ่มวางผ้าเช็ดปากลงบนโต๊ะและยักไหล่อย่างไม่แยแสที่คนตัวโตไม่ตอบคำถามของเขาก่อนจะพูดต่อ ฉันรู้ว่านายรวยมากแต่ฉันขอแนะนำนะ วันหลังถ้านายจะทานอีกนายควรสั่งแค่สเต็กและเมนูที่นายอยากทานก็พอ เพราะการสั่งแล้วไม่ทานแบบนี้มันเสียของอีกอย่างยังทำให้เชฟเสียความมั่นใจด้วยเพราะคิดว่าอาหารที่อุตส่าห์รังสรรค์ออกมากลับไม่ถูกปากลูกค้า แล้วนายชอบทานอะไร อะ เอ๋ ฉันเหรอ ถ้าเป็นอาหารอิตาเลียนแน่นอนว่าต้องเป็นสปาเกตตี้ ลาซานญ่า ริซอตโต้ส่วนของหวานก็เป็นทีรามิสุและเจลาโต้ แม้อลันจะแปลกใจที่จู่ๆมาเฟียหน้านิ่งก็ถามว่าเขาชอบทานอะไรแต่เขาเป็นคนมีมารยาทเวลาถูกถามก็ต้องตอบแถมเขายังไม่ได้เป็นคนหวงคำพูดเหมือนคนตรงหน้าด้วย อิ่มแล้วใช่ไหม ถ้าอิ่มแล้วก็ลุกจะได้กลับ สิ้นสุดคำพูดร่างสูงก็ลุกขึ้นจากโต๊ะเดินตรงออกไปโดยที่ไม่มีท่าทีจะรออลันเลย อะไรของเขาจู่ๆก็ถามว่าชอบทานอะไร พูดเหมือนอยากจะชวนคุยแล้วกลับมาตัดบทกันซะงั้นอลันพูดพึมพำก่อนรีบลุกตามมาเฟียหนุ่มแล้วออกจากร้านไป โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตลอดทางจากหน้าร้านไปถึงรถยุโรปคันหรูมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมองดูเด็กหนุ่มไม่วางตา หวังซุนมากับอเล็กซานเดอร์ได้ยังไง ไหนเคยบอกว่าไม่สนใจหวังซุนไง หวังฟู่ที่เพิ่งเลี้ยวรถเข้ามาจอดไม่ไกลมากนักจากขบวนรถของอเล็กซานเดอร์เพ่งเล็งสายตามองผ่านกระจกรถออกไปจับจ้องดูอลันที่กำลังก้าวขาขึ้นรถคันเดียวกันกับมาเฟียผู้ทรงอิทธิพล ตืดตืด เสียงมือถือของอเล็กซานเดอร์ดังขึ้นทันทีที่ก้าวขึ้นรถ มือหนาล้วงเข้าไปหยิบมือถือในกระเป๋าเสื้อสูทแบรนด์ดังขึ้นมาดูว่าเป็นใครก่อนกดรับแล้วกรอกเสียงลงไป ว่าไงเล คุณอเล็กครับ พอดีมีเอกสารด่วนที่คุณต้องเซ็น จะให้ผมเอาไปให้ที่บ้านเลยไหมครับ ตอนนี้ฉันไม่อยู่บ้าน งั้นให้ผมเอาไปให้ที่ไหนครับ อเล็กซานเดอร์หยุดคิดนิดนึง ก่อนเหล่ตามองอลันที่นั่งอยู่ข้างๆ ซึ่งกำลังหันหน้ามองวิวข้างทางผ่านกระจกรถ นายรีบไปไหนไหม อลันหันหน้ามาชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง เป็นเชิงถามว่าอเล็กซานเดอร์ถามเขาหรอ เมื่อเห็นร่างสูงพยักหน้าให้จึงตอบกลับไป ก็ไม่นะ อเล็กซานเดอร์พยักหน้าให้เหมือนพอใจในคำตอบ ก่อนหันไปกรอกเสียงลงในมือถืออีกครั้ง เดี๋ยวฉันจะแวะเข้าไปที่บริษัทเอง นายก็รออยู่ที่นั่น มีเอกสารอะไรต้องให้เซ็น ก็รวบรวมมาไว้แล้วกัน พูดจบ อเล็กซานเดอร์ก็กดตัดสายทันที นายจะเข้าบริษัทเหรอ นายคงไม่คิดจะพาฉันไปด้วยใช่ไหม ไม่มีเสียงตอบกลับมา แต่ทว่าท่าทางที่แสดงออกบนหน้าของร่างสูง บ่งบอกให้อลันรู้ว่า เขาคงต้องติดสอยห้อยตามมาเฟียหน้าโหดนี่เข้าบริษัทของอีกฝ่ายสินะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่อยากจะเชื่อ นายคิดยังไงถึงให้ฉันตามไปด้วยเนี่ย หรือนายจะลงตรงนี้ การตอบกลับมาของมาเฟียหนุ่มหน้านิ่งทำเอาอลันส่ายหน้าพร้อมกับปฏิเสธรัวเร็ว ไม่มีทางอ่ะ งั้นก็นั่งเงียบๆ ฉันเข้าไปเคลียร์งานนิดหน่อย เสร็จแล้วจะไปส่ง เมื่ออีกฝ่ายยื่นคำขาดแบบนั้น อลันก็เงียบกริบไม่พูดอะไรอีก เพราะตอนนี้เขาอยู่ในรถของอีกฝ่าย อีกอย่างขืนมาเฟียหนุ่มนึกสนุกปล่อยเขาลงข้างทาง คงต้องใช้เวลาไม่น้อย เพื่อจะหาทางกลับบ้าน ให้ฉันรอในรถนะ อลันเอ่ยขึ้นทันทีที่รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวเข้ามาจอดหน้าตึกบริษัทยักษ์ใหญ่ ความสูงเสียดฟ้า แต่ดูเหมือนว่าคำพูดของเขาเมื่อครู่จะไม่ค่อยเข้าหูมาเฟียหนุ่มเท่าไหร่นัก เพราะทันทีที่อีกฝ่ายได้ยินก็หันมาขมวดคิ้วมองเขานิ่ง แถมดวงตาคมกริบนั่นยังเพิ่มความดุดันขึ้นอีกหนึ่งระดับ อย่าบอกนะว่ามาเฟียหน้านิ่งจะให้เขาขึ้นไปในบริษัทด้วย ไม่จริงนะ คนอย่างอเล็กซานเดอร์เนี่ยนะ จะให้คนที่ตัวเองตราหน้าว่าไม่ชอบและรำคาญอย่างเขาเดินเคียงคู่เข้าไปในบริษัทด้วย นายคงไม่คิดจะให้ฉันเข้าไปในตึกละฟ้าของนายหรอกนะ อเล็กซานเดอร์ถึงขั้นระบายลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่ายให้กับความคิดของเด็กนี่ คิดได้ยังไงว่าเขาจะให้นั่งรอในรถเป็นชั่วโมงชั่วโมง คิดว่าเขาเป็นคนแล้งน้ำใจขนาดนั้นเลยหรือไง แล้วไอ้ท่าทางเจียมเนื้อเจียมตัวนั่นมันอะไรกัน ลงไปได้แล้ว อย่ามัวแต่พูดเรื่องไร้สาระ เฮ้ย เอาจริงดิ ให้ฉันเข้าไปด้วยจริงเหรอ จะลงไปอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ หรือจะนั่งอยู่ในรถนี่ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันไม่ได้ใจดี ให้ลูกน้องสตาร์ทรถเปิดแอร์ไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงหรอกนะ อลันทำท่าคิดนิดหน่อย นั่งในรถที่ไม่เปิดแอร์หรอ โห ได้ร้อนตายกันพอดี ก็ได้ ฉันเข้าไปข้างในกับนายก็ได้ ลิฟต์พาร่างของอลันและมาเฟียหนุ่มขึ้นมาที่ชั้นบนสุดของตัวตึก ดูแล้วน่าจะเป็นชั้นของผู้บริหาร อลันเดินตามหลังมาเฟียหน้านิ่ง เข้าไปในห้องทำงานกว้างขวางและหรูหราเอาการ แถมพื้นห้องยังปูไปด้วยพรมสีแดงราคาแพงหูฉี่ตั้งแต่ประตูทางเข้า จนอลันถึงขั้นอยากยกรองเท้าขึ้นดูว่ามีอะไรแปลกๆติดขึ้นมาด้วยไหม เพราะกลัวว่าจะทำให้พรมราคาแพงของอีกฝ่ายเลอะเทอะ พอเข้ามาภายในห้อง อลันก็กวาดตามองไปรอบๆ ก่อนสายตาจะปะทะเข้ากับดวงตาคู่คมกริบอีกคู่ที่จับจ้องมองมาที่เขาด้วยความแปลกใจ แต่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นปกติเหมือนเดิม ถ้าอลันจำไม่ผิด คนคนนี้น่าจะเป็นมือขวาของมาเฟียหนุ่ม และที่อีกฝ่ายทำท่าทางแปลกใจตอนเห็นเขาเดินตามมาเฟียหนุ่มเข้ามา มันก็คงไม่แปลก เพราะแม้แต่อลันเองก็ยังแปลกใจ